Good morning ครับพี่ตอม Morning ครับ เอาปิดคลิป อืมดีกับดีกับเช้าวันที่ อะไรวะเนี่ยสี่หรือเปล่า
สี่แล้วสี่แล้ว
เฮ้ย ลืมไปเลยเมื่อวาน ชวนมากันหน่อย
เย่
เราจบกันแล้วใช่ไหม กับอะไรนะ กอเซโล
สโล
เฮ้ยเฮีย finish แล้วอ่ะ
สามเดือนสี่เดือนกว่าจะได้มา เย่
คุ้มค่า คุ้มค่า ผมว่าคุ้มค่า
ไม่มาก็จะเสียใจ
อืมอือหือ
อากาศดีเหมือนกันนะ
เออ
ดีกว่าที่คิดนะเช้าเช้ามาเย็นดีนะ เช้าก็หนาวเหมือนกันนะตอนดึกๆนอนเปิดไปข้างหนึ่ง
เย บิดเผลอเปิดพัดลมไปบอกร้อนสงสัยปิดหมดเลยมั้ง มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ แล้วก็แป๊บเดียวนั่นก็ปิดแล้วหนาว
เออช่วงหัวช่วงหัวเช้าหนาวจัดเลย หนาว
อากาศดีดีดีมาก ริมน้ำด้วยมั้ง
เออมันก็เลยมีลมอ่อนๆ
อืม เฮ้ย ลืมดูไปดูพระอาทิตย์ฝั่งนู้นเลย จริงๆพระอาทิตย์ขึ้นตรงเลาะช่องนั้นน่าจะสวย
เดินไปเลย ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ เอาไปดูแล้วเหรอ
เออ ไปหมดแล้ว แต่เส้นทางเดินธรรมชาติไม่น่าเดินจัดอะ ถึงบนนู้นอะ
อืม แต่อย่าเลย
<laughs> แล้วบอก โลสอง ขึ้นไปแค่เท่าไหร่เองสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรเองแต่เดินมันจะมีเดินทางเดินวนรอบไปทางนู้นอีกไง ทั้งทั้งทั้งทางโลสอง แกะแกะซอง
ว่าอัดกาแฟกันก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากัน
แกะซองหน้ากล้องนี่ต้องเข้าแล้วปะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยชัดขนาดนี้ แกะชัดขนาดนี้ต้องเข้าแล้วปะวะ ไม่ตาย น่านฮันนี่โพเซส มีเดียม
หรอ อืมมา เรามาซื้อตีกันดีกว่าอันนี้น่าจะ
เต็มต้นนะ
ได้อยู่ได้อยู่
น้ำหมี
ในเช้าวันที่สี่ของการเดินทาง เช้านี้เราตื่นมาที่อุทยานแห่งชาติโอบหลวง ซึ่งอยู่ในส่วนหนึ่งของ อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย โดยใช้เส้นทางแม่เสลียงเชียงใหม่เนี่ย โดยผ่านอำเภอฮอด ก็น่าจะผ่านอุทยานนี้นะฮะ อุทยานนี้เนี่ยอยู่ซ้ายมือเลย ติดถนนเลยนะครับ จุด เด่นของมันเนี่ยก็คือ รูปหน้าผาจูบกันนั่นเองนะครับ ก็ตอนเช้าเขาจะมีเส้นทางในการเดินป่าเล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถไปเดินได้ เอาละเรามาเล่ากันดีกว่าว่าเช้านี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในเช้านี้เนี่ยก็ มีอากาศที่ค่อนข้าง เย็นสบาย เป็นเพราะว่าเราติดลำธารด้วยแหละ แล้วก็ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย เราเหมาลานอีกแล้วนะครับ วันนี้ เออ นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ เราอยากจะให้มันเป็นอยู่แล้ว นะครับ ด้วยนิสัยของพวกเราที่ไม่อยากจะ ไปวุ่นวายกับคนอื่น หรือไป ขี่กับคนอื่นด้วย เพราะว่า มันเป็น สถานการณ์ปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ ที่เป็น โควิดกันนะครับ ที่เราไปเที่ยวมา เอาละเช้าวันนี้แผนของวันนี้เนี่ย เราก็จะเดินทางไปที่ อุทยานแห่งชาติ ลานสางนะครับ อยู่ที่ตาก ก็กลับไปจุดเดิมเหมือนเดิม นะครับ จุดหมายปลายทางคือที่นี่ แล้วก็เส้นทางที่เราจะเดินทางไปเนี่ย ยังไม่รู้เลย ตอนนี้น้าต๋อมเรายังไม่บอกเลยนะครับ ยังไงติดตามกัน ต่อไป เออ ลืมบอกไปคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว นะครับ กับการเดินทาง ห้าวัน ห้าคืน ในทริปกลอเซโล นะครับ ยังไงไปติดตามกันไปว่า เราออกเดินทางกันเส้นทางไหนบ้างนะครับ
มาเนี่ยบุหรี่ไม่มันหมดตัวมาเดิน
ไม่หรอกไอ้ถนนมันไม่ได้แบบ ชันไง
ชัน
มันก็เลยแบบเร็วหน่อย
แค่ซิกแซกนิดหน่อย
อ่า โยกนิดโยกหน่อยก็ไปละ ไปทางนู้นนี่หูพูดเลย What the fuck
ดีว่าเราไปทางนู้น
เออทางนู้นสว่างนิดนึง
เราลงทางนู้น
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าผมอ่ะ lucky journey เป็นไง
ตั้งชื่อเพจใหม่ไป เราต้องมีแล้วนะแล้วกิจนี้ต้องเข้านะ
เฮีย lucky จริง
ถ้าเป็นกูเหรอ แม่เมื่อคืนก็คงท่วมไหมเฮียกูบอกเลย
ผมบอกแล้วว่า lucky จริง
ตามสบายด้วย
เกือบแล้วเนาะเมื่อกี้
ทานข้าวกันแล้วนะคะ
อ๋อมันลอกไง
โดนแดดมาก
เออมันลอกนี่ก็ลอก
แม่ทาที
เออทานแล้วก็
ตาแล้วก็ลอก
มันลอก
แดดแดดบ้านเรามัน
มันไม่เหมือน
มัน <laughs> ไม่เหมือนที่อื่นเขาใช่
ที่อื่น
คือแดดมันแรงเว้ย แต่ว่าแม่งเย็น
มันก็เลยไม่รู้สึก
แดดดำ
แอบหนาวมือเย็นเจียบ
ได้อีกหน่อยก็ไม่ไม่ได้เสียดาย
ตอนนี้
นะครับ
ตอนนี้เที่ยงจะครึ่งใช่ไหม
ใช่
เราเหลืออีก
อีกห้าหกร้อยโลอ่ะ
ถึงจะกลับกรุงเทพเลยเหรอ
ไม่ถ้าเรายัดผมว่าได้อีกสักสี่ชั่วโมง
ใช่
ประมาณนั้นอ่ะเพราะกินข้าวครึ่งอืม
กินข้าวอีกชั่วโมง
ถ้าเรา
ก็นั่นแหละ ที่ไหนก็ได้ประมาณสี่ห้าโมงอ่ะถ้า หรือถึงก่อนอาจจะถึงก่อนหน้านั้น
รอรถตู้ไหม
ดูเวลาแล้วอ่ะถ้าเราจะหยุดถ้ามันจะจบแค่แถวแถวกำแพงเพชรอ่ะมันก็จะแค่ ชั่วโมงแบบนี้
เราต้องรอรถตู้ไหม
แต่ไม่หรอกเดี๋ยวเราจะต้องไปไต่เขากันอีกลูกสองลูก เพื่อออกไปเถิน
แล้วเออ แล้วน้องต้องเผื่อด้วยนะเผื่อฝนตก
เผื่อฝนตก
เนี่ยมาแล้วเนี่ยปัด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 มาเนี่ย
ก็ปอดแป๊ดอยู่อย่างเงี้ยเมื่อกี้
วาย เมฆเยอะจัด ไม่โชคดีซะแหละ <laughs> เซ็งเลย ตอนนี้อยู่เส้นทางจะเข้าเมืองลี้แล้ว ฝนตกชิบหายเลย นึกว่าจะรอด ดูทางโคตรลื่นเลย ไปกันอย่างช้าๆแล้วกันนะ เดี๋ยวถึงเมืองนี้หาอะไรกินก่อนดีกว่าหลบฝนแล้วเจอกันใหม่ อ่า อิ่มแล้วจ้า สดชื่น ฝนก็ ยังคงมืดเหมือนเดิมพายุเข้าไม่รู้พายุอะไรเหมือนกัน เปียกไปหมดแล้วเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวมาหนาวเลยทริปนี้ โอ้
อย่างเดียวไม่มีร้อน
<laughs> เจอแต่หนาวอย่างเดียวโอ้อะไรวะ
ยาวไม่ได้เอามา
เจอหนาววะ เออ นะไม่เป็นไร ก็ต้องคงต้องไปต่อแหละเนาะ ไป เฮ้ย แล้วมันสั่นปะ
สั่นดิ
โอ้
มันมีจังหวะของมันจังหวะจากโคน
ไอสั่นดึกๆเลย ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลย
เราไปซื้ออะไรไหม
ฮะ ฮะ
เฮ้ยเออต้องกดตังค์มีต้องกดตังค์ด้วยเนี่ย
ไอ้นี่ไงซื้อครีมอาบน้ำไง แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
เดือดเดือด
มันฝนตกอ่ะ
เฮ้ยยังไงวะพี่ต๋อม
จริง โถ่แค่นี้
ลง ยูทูบต้องไม่เบอร์หัวนมด้วยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออเซนเซอร์หัวนมให้ด้วย
จริง
เซ็นเซอร์หัวนมไอ้โกฮังปะ
อืมไม่ไม่ถ้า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 ขี้เกียจไปเบอร์หัวนมก็ต้องหาอะไรมาแปะหัวนมอ่ะ
ไอ้เหลือกระทรวงวัฒนธรรม <laughs> เฮ้ย
กฎใหม่ออกมา
เนี่ยถ้วยร้อน
เห็นเห็นเห็นตูดได้แต่ห้ามเห็นหัวนม
มีถ้วยเดียวด้วยตอนแรกจะซื้อมาเผื่อ ในเซเว่น
อ๋อคือ
คือเห็นเห็นอย่างเงี้ยได้
ไม่มี
เอาเห็นตูดได้งั้นถ้า
เห็นเห็นแก้มก้นได้แต่ห้ามเห็นหัวนม
งั้นถ้า ถ้าถ่ายกอเซโลเขาปิดข้างหลังอันปิดปิดข้างหน้าไม่ได้ฮะ
เออ
ฮะเปิดข้างหลังไว้ให้เห็นตูดอย่างเงี้ย
ได้ ได้หมดเห็นตูดได้
หนาว
ทยอย
พี่เชียร์มาแล้ว
หาที่เก็บของดีๆก่อน
เขาจอดตรงนี้
น่าจะจอดตรงห้องน้ำแบบเป็นแบบตรงนะ
เออตรงเนี้ย
เหยียบน้ำห้องน้ำก็ได้
โอ้เฮีย
เราไม่มีท้าไม่มีอะไรด้วย
ขับเก่งกันเนอะใจถึงกันเนอะ
เดือดเดือด อย่า
เอาละครับ
อย่าไปกอนเซโลนะเดือด
อยู่ที่ อ พออ
ก็เสียได้นะถ้าเอาขึ้นกอเซโลได้นะแม่งโคตรหล่อเลย
ลานสาง ฮะเนี่ยเหรอ
เออ
เออ
ขึ้นไปเดือดข้างบนต่ออีก
น้ำหายไปไหนไม่หยุดกิน
โอ้ หนาวจริง หนาวจริงอันนี้หนาวจริง
รีบไปเปลี่ยนเสื้อเสื้อข้างในเปียกป่ะอ๋อเออ
เสื้อข้างในไม่เปียก
ไม่เป็นไรหรอกถ้าเสื้อไหนเปียกมีลมๆหน่อยเอาเท้าผมไปก่อนนะแก้
หนาวจริงอันนี้หนาวจริง เอาจัดเลย
แก้ของแก้ของก่อน
ตรงนี้ข้างในไม่เปียกมันอุ่น
จะได้มีที่วาง
ไปกินข้าวดีกว่า
กินอะไรล่ะเดี๋ยวกิน
เงียบ
ลิ้นเทพลิ้นเทพ
อืมเอาแป๊บนึง
บอกแล้วว่าดันเต้
กูอยากเห็นไอ้เด็กคนนี้ตอนโตจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปิดเลยพี่ ทิ้งเออทิ้งไว้มันร้อนมันสุกเองแหละ
พี่ก้าหิวมากไหมให้กินทั้งอันเลยเอามา
หมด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 
ข้างล่างเนี่ย นั่งลงนั่งลง
เกือบหมดแก้วแล้ว
ปี ให้เราความจริงค่ะ เนี่ยค่ะเอา
โอ้
ของเรา
ใส่ลงไปในนี้ได้ไหม
จะบอกว่าหอม
แม่งหอมกว่าของคน
จริงๆมันอร่อยนะ
เฮ้ย
แสดงว่ากินแล้วใช่ไหม
เอาต้องเคยกินกันไม่เคยกิน
เธอเห็นเราปะในกล้อง
เห็น
ชัดเจนปะ
อืม
มันผีปะ ฮะ มันผีเลยเหรอ
อืม
ไหนรายงานสดก่อนตอนนี้ สวัสดีที่ อุทยานแห่งชาติ ลางสาร
ราสา
ลานสางเออ ลานสางนะฮะที่จังหวัดตากนะครับทางไป อุ้งผางนะฮะแล้วก็พวกแม่เสลียงเส้นทางนั้น เนาะผ่านคลองวังเจ้ามา ก็วันนี้ไม่แทบจะไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เดินทางตลอดฝนตกหนักมาก ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไร โคตรเหนื่อยมาถึงที่พักปุ๊บถึงที่อุทยานปุ๊บกินข้าว ทำกับข้าวโคตรไวอ่ะ <laughs> ความหิวจะทำให้ทุกอย่างไวขึ้น
อย่ากระบอกตรง
เออเออ
กินก็โคตรไว
กิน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 เสร็จก็นั่นแหละอาบน้ำ เพราะตากฝนมาทั้งวันถ้าไม่อาบน้ำนี่น่าจะ เดี๋ยวกลัวว่าป่วยเนาะ เดี๋ยวคงพักผ่อนกันแล้วแหละวันนี้ เหนื่อย ฝนตกลงเขามาด้วย ไม่ไหวละ ไปเจอกันวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายวันที่ห้า วันพรุ่งนี้เช้า สำหรับวันที่สี่ก็ ฝันดีทุกคนนะฮะ แล้วก็ที่ขอบคุณที่ติดตามกันมา เจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบาย แล้วเมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดู นี่ อันนี้คือเราได้ที่นอน วี ไอ พี โอ้โห หรูหราหมาเห่าวันนี้ จะถ่ายให้ดูก่อนนอน ลืมไปเลยเมื่อกี้ นี่ ฝั่งนู้นเป็นน้ำตก นะมอง น่าจะมองไม่เห็น นี่หรูหราหมาเห่าไหม น่าจะเห็นกันอยู่นะ เออ อันนี้เราจอดรถไว้ตรงนี้ น่าจะเห็นกันอยู่มั้ง มั้งนะ เออ นอนในศาลาเลย ทุกอย่างเปียกหมด นอนไม่ได้ ต้องนอนในศาลา
แต่ยังดีโชคดีที่มีศาลาให้
โอ้ย
โชคร้ายก็ยังโชคดีที่มีศาลารองรับอยู่
เออ ยังโชคดีหน่อย ไป นอนกัน สวัสดีฮะทุกคน
ใครปิดไฟข้างนอกอ่ะปิดแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวพี่ต่อมปิดให้ อ่ะ
ไป ไปกดไป
โอ้
ไม่เอา
อืม
ฮะ
Morning ทุกคน อืม ตื่นแล้วเว้ย โอ้มึง อืม วันนี้วันสุดท้ายละ แต่โคตรเมื่อยเลย เมื่อยกว่าทุกๆวันเลยอะ ไม่รู้เป็นอะไร สภาพ โอ้ เดี๋ยวให้ดูสภาพค่ายลูกเสือเมื่อวาน นี่ เงียบ ก็เรานอน ริมน้ำตกเลย นี่ โอ้ย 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 มด ไอ้เหี้ย มด บรรยากาศตอนเช้า กับเน่าๆคนหนึ่ง เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวถ่ายให้ดู เย้ เอาไปหาอะไรกินกัน ไป
ก็สวัสดีเช้าวันที่ห้าวันสุดท้ายของทริปการเดินทาง เกาะเซโลนะครับ จุดหมายปลายทางของเราคือเกาะเซโล เช้านี้เนี่ยเราตื่นมาที่อุทยานแห่งชาติลานสาง อยู่ส่วนหนึ่งของจังหวัดตากนั่นเองนะครับ ก็เช้านี้อากาศสดใสมากนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนเนี่ยฝนตกไปชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว แล้วก็น้ำนี่เย็นมากนะครับ ซึ่งเราเล่นไม่ได้นะครับ เราไม่ได้เตรียมตัวมากับการหนาวเลยนะครับ ก็เช้านี้ก็ได้เวลากลับไปที่กรุงเทพแล้ว
เช้าวันสุดท้าย ได้เวลากลับบ้านแล้ว ตอนนี้ออกจากอุทยานแห่งชาติ ลานสางเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายของทริปนี้ละ เดี๋ยวไปต่อกันที่นครสวรรค์แล้วก็หาอะไรกินแล้วก็น่าจะกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวเจอกันที่นครสวรรค์แล้วกัน ไปเดินทางกันต่อฝนก็จะตกอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อย ไป
เอาล่ะ สุดท้ายแล้วนะครับของคลิปนี้ ก็อยากจะขอบคุณน้าต๋อมนะครับที่จัดทริปนี้ขึ้นมา ก็เป็นคนกำหนด เส้นทางการเดินทางทั้งหมด ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ ซึ่งมีความสุขมากสนุกมากๆเลย ความสุขของเรานั้นเกิดจากตัวเรา เราเป็นผู้กำหนดเอง สิ่งที่สามารถวัดความสุขได้นั้น นั่นคือตัวเรา การที่เราจะมีความสุขเท่าๆกัน นั่นคือคนคนเดียวกันเท่านั้น ดังนั้นทำสิ่งที่เรามีความสุข ที่สุดและทำมันอย่างเต็มที่ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำในหนึ่งชีวิตของคนเรา เลยแม้แต่ครั้งเดียว และเราจะไม่เสียใจเลยที่เราได้ทำมัน
เฮ้ย นะกลับมาแล้วจ้า ฮะ